สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องกฎของพาเรโต้ครับ กฎของพาเรโต้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับคุณเอิญจะได้เคยได้ยินนะฮะ20/80นะฮะ ก็คือ นะเป็นส่วนแบ่งของนิยายใช่ไหมไม่ใช่นะฮะ20/80ก็คือว่าเขามองว่านะครับเป็นหลักปรัชญานะครับว่าการที่คุณนะฮะทำสิ่งที่สำคัญนะฮะ20 ส่วนนะฮะก็คือจาก100เนี่ยนะ20 ส่วน นะฮะคุณจะได้ความสำเร็จ80 ส่วนนะฮะ ถ้าเกิดว่า คุณไปเลือกทำเนี่ย นะฮะ ไอ้ที่ไม่จำเป็นอ่ะ80 ส่วนนะครับ มันก็คุณจะได้ความสำเร็จแค่20 ส่วนนะครับพูดง่ายๆคือทำน้อยให้ได้มากนะฮะ แต่บางพวกคือทำมากแล้วได้น้อยนะครับ เหมือนอะไรนะครับเหมือนกับที่ เราทำนะครับเราทำงานเนี่ยเราเลือกเรามีงานมากมายนะสมมติเรามี10อย่างนะครับมี10โปรเจกต์เนี่ย แต่เนี้ยมันจะมีอยู่2โปรเจกต์นะครับคือ20ใน80เนี่ยมันจะมีอยู่2โปรเจกต์นะครับที่จะให้ผลคุณค่านะครับกับคุณมากอย่างเช่นหรือว่าบางทีคุณมีนิยายมีพล็อตเยอะมากมายเลยนะครับนะคือนะฮะมีอยู่10พล็อตเนี่ยจะมีอยู่2พล็อตเนี่ยที่ อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะโด่งดังได้อะไรต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะฮะงานของเราก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ทุกอย่างนะครับที่จะประสบความสำเร็จ ในวันวันหนึ่งนะครับเรามีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราต้องทำมากมายนะครับแต่ทีนี้คือว่าในสิ่งที่เราทำอาจจะไม่สำคัญนะฮะไม่สำคัญ ฉะนั้นเอาง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าproductivity นะครับที่เขานิยมกันนะครับเขาพูดถึงเรื่องของผลผลิตของงานเนี่ยนะเกิดว่าคุณ ใช้นะ เวลานะครับในที่มีเนี่ยทำสิ่งสำคัญนะครับแค่20นะฮะ 20% นะพูดง่ายๆเวลา 20% เอามาทำสิ่งสำคัญนะคุณก็ได้ผล80นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเอาเวลา 80% เนี่ยไปทำสิ่งที่มันไม่สำคัญนะ มาดูหนังดูซีรีส์อะไรต่างๆนะครับผลผลิตมันก็คือแค่ 20% นะฮะเพราะว่ามันไม่มีเวลาเขียนไง ได้ไหมฮะก็คือสมมติว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่างานเขียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต่อคุณนะครับแต่คือคุณไปให้เวลากับสิ่งอื่นโดยที่ มันไม่ได้ support หมายถึงว่าเฮ้ย คุณไปดูละครดูซีรีส์อะไรต่างๆแล้ว มันไม่ได้ support งานคุณหมายถึงว่ามันไม่ได้ทำให้งานที่คุณแบบดีขึ้นนะครับมันไม่ทำให้งานของคุณเนี่ยแบบทำเร็วขึ้นนะครับดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น สมองไหลอะไรมากขึ้นอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันไม่ใช่องค์ประกอบ นะครับของการที่จะทำงานให้เร็วขึ้นดีขึ้นให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้คือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับไม่สำคัญฉะนั้น มัน 20% มันจะได้ไหมนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับหลายคนก็ เขียนนิดนึงแล้วก็ไปทำนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็มาเขียนนิดนึงนะฮะแล้วก็ไปทำนั่นนู่นนี่คือดองไว้นะฮะดองไว้นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เกิดอารมณ์ขึ้นมานะครับมีอารมณ์ที่อยากจะเขียนนะก็เขียนเขียนถึงเวลาหมดอารมณ์ก็ไม่เขียนนะครับเพราะว่าเรื่องของเรื่องนะครับคุณไม่ได้มีนะฮะ method นะครับคุณไม่ได้มีแบบ priority นะครับว่า คุณจะทำอย่างนี้นะครับในงานเขียนก็เหมือนกันนะครับบางทีแล้วเนี่ย เราจะต้องแบบลบทิ้งอ่ะ นะครับลบทิ้งนะครับเพราะว่าเราให้ตีไปเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราเขียนมาเนี่ยอาจจะมี 20% นะครับของเล่มอ่ะที่มันแบบโอเคแต่อีก 80% อ่ะเราต้องลบทิ้งอะไรประมาณนี้นะฮะแต่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าแบบ จะเก็บ80ไว้อ่ะนะครับจะลบทิ้งแค่20นะฮะฉะนั้นบางทีเนื้อหามันจะ drop หรือบางคนเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่แก้นะฮะดันทุลังไปนะครับแบบเอ้ยคนแบบไม่ทำไงดีนะเหมือนกับว่าเรตติ้งไม่ดีนะครับหรือคิดไม่ออกนะฮะคิดไม่ออกเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นที่วิธีการเขียนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะฮะบางทีเขาก็ดันทุลังไปนะครับคือบางทีเขาต้องการแค่ ไอเดียที่จะเขียนต่อจากตรงนั้นนะครับแต่คือเขาไม่ได้สนใจว่าไอ้วิธีการที่เขาเขียนอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้มันสำคัญนะครับ ผลลัพธ์ นะฮะผลลัพธ์มันเกิดจาก วิธีการนะครับเราอย่าไปดูที่ผลนะฮะว่าเราอย่าไปวัดตรงผลนะครับเราอย่าไปวัดตรงปลายเหตุให้เราย้อนกลับมาดูนะครับว่าเฮ้ยต้นเหตุของผลที่เป็นอย่างนี้คืออะไรนะฮะก็เหมือนกันนะครับไอ้นิยายที่เราเขียนออกมาการเขียนแล้วมันตันการเขียนแล้วมันไม่ดีนะครับ นั่นหมายความว่า process มันไม่ดีนะเหมือนโรงงานผลิตอะนะก็คือคุณเขียนโปรแกรมโรงงานให้ผลิตมาแบบ กล่องยับยับบูบูบี้บี้ ทุกชิ้นนะครับ ออกมามันจะบูบี้หมดเลยนะฮะทุกชิ้นออกมามันจะบูบี้หมดเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ขั้นตอนการผลิตอะ มันทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะฮะถูกต้องไหมครับคุณจะมาเฮ้ย จะคิดวิธีการทำไงให้เอาไอ้กล่องบูบี้เนี่ยให้มันตรงขึ้นมาหลังจากที่มันผลิตแล้วถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่คือมันเสียเวลามากเกินไปมันเสียเวลาซ้ำซ้อนนึกออกไหมแล้วแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ไปทำโรงงานให้มันแบบทำกล่องไม่ให้มันยับตั้งแต่แรกวะอะไรต่างๆเนี่ยคือจะทำให้มันบูบี้ทำไมนะฮะอันนี้ก็คือมันควรจะเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ ทีเนี้ย ตอนที่ผมเขียนนะ ฮะตอนที่ผมเขียน งานวิจัยนะครับป.โทตอนแรกโอ้ยมันไม่ยากหรอกอะไรต่างๆเขียนไปนะครับ ตอนแรกเขียนไป50กว่าหน้าแล้วนะฮะ นะครับทีแล้วก็ ผมก็เลยไปให้ด็อกเตอร์คนหนึ่งนะเขารู้จักกัน นะให้ดูนะครับเขาก็บอกว่า นี่ถ้าเกิดไม่ได้คุยกันก่อนนี่อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราเจ๋งแล้วนะฮะปรากฏว่าคือเราเข้าใจอยู่คนเดียวนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่เป็น metaphysics นะครับคือไอ้ที่มันเหนือประสาทสัมผัสเนี่ย เราต้องมีต้อง หรือภาพในใจเรามีคนเดียวเนี่ย เราต้องแบบอาจจะต้องมีภาพนะฮะให้เขานะครับเพราะว่าสุดท้ายเวลาเราอธิบายให้เขาเนี่ยเราก็ต้องแบบ ต้องอุปมาอุปไมยอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันสิ่งที่มันเป็นจับต้องไม่ได้เนี่ยแล้วเขาก็ไม่รู้นะมันอยู่ในสมองเราอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะเขาไม่เข้าใจนะฮะทีนี้เขียนไปถามว่าเฮ้ยในตอนแรกเนี่ยผมพยายามจะแก้นะฮะ คือนึกออกไหมฮะ คือผมพยายามจะเก็บ80ไว้ แทนที่ผมจะตัดไป80แล้วเหลือ20ที่มันดีๆนะผมจะพยายามจะแก้มันเกิดอะไรขึ้นนะให้มันดูผมจะให้ดูนะครับมันเกิดอย่างนี้ครับ ไอตอนแรกนะ skill อะที่เราเขียนมาทั้งผืนเนี่ย สมมุติเรา skill เรามีแค่5นะครับนะ skill เรามีแค่5นะครับเลเวล5แต่พอเราเขียนไป ปุ๊บพักหนึ่งเนี่ย นะฮะเราก็โดยเฉพาะการที่เราได้ไปอ่านงานของคนที่เขาเขียนดีๆนะครับนั่นก็คืออ่านพวก text พวกอะไรนะครับที่เขาเขียนในระดับโลกเนี่ย เป็นงานวิจัยเนี่ย เฮ้ยเราก็ได้ซึมซับตรงนั้นมาทีนี้ skill เราเพิ่มขึ้นอ่ะ เฮ้ยเราบอกเฮ้ยงานมันเลเวล5เว้ยทำไงดีเราก็ไปแก้นะครับแต่ตอนที่เราไปแก้เนี่ย เลเวลเราขึ้นแล้วนะฮะ เราแก้ไปเนื้อหาไอ้ส่วนบนก็เป็นเลเวล10เอ๊ะ มันรู้สึกแปลกๆเว้ย ก็คือแบบรู้สึกแบบแปลก นะฮะเราก็พอทำไปแล้วก็เลยแก้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนท้ายแต่คือเลเวลตอนนั้นเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นเลเวล15สุดท้ายเนี่ยมันเข้ากันไหมไม่เข้านะฮะ ทีเนี้ย ในการเขียนเนี่ยมันก็เลยแบบเอ๊ะ คือมันทุเรศมากเลยครับมันเหมือนแบบ นะคือนึกออกไหมครับว่า เนื้องานที่ แบบ เหมือนคล้ายๆสมมติงานปั้นเนี่ยนะครับไอหัวมา quality 10ไอตรงกลาง quality 5ไอตอนท้าย quality 15อะไรอย่างเงี้ยมัน เอ๊ะมันดูแปลกๆนะครับสุดท้ายผมก็เลย ทิ้งไปเลยนะฮะ นะคือเขียนมา50กว่าหน้า A4 นะครับ ทิ้งเลยนะฮะแล้วก็เขียนใหม่ตั้งแต่ คำแรกเลยเพื่อที่ว่าจะให้มัน skill เหมือนกันครับแล้วก็ผมก็เลยส่งสอบนะครับสอบแบบความก้าวหน้าครั้งที่หนึ่งอะไรต่างๆตอนนั้นครั้งแรกนี่เนี่ยงานที่ส่งไปนี่70กว่าหน้านะครับพอไปสอบแล้วเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่ามันคือมันเหมือนเราไปแตกประเด็นอะนะมันแตกประเด็นนะไปแตกประเด็นก็เลย มันก็เลยไม่โอเคนะครับนะฮะ ผมก็เลยเห็นตัวเองแล้วว่าเฮ้ย คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นการเขียนนิยายมันเหมือนกับออกทะเลอะนึกออกไหมฮะออกทะเลคือมันไม่ได้ไปตามทิศทางที่มันควรจะเป็นนะเป้าหมายมันควรจะเป็นเรื่องนี้นะครับแต่เราไปออกทะเลซะเยอะเรื่องนั้นเรื่องนู้นนี้เราแปะมาคือมันเราเน้นจำนวนคำเรื่องอะไรต่างๆ คือการที่เราเขียนได้เยอะนะครับมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นความสำเร็จของคุณนะฮะเอ้ยมันแค่เราเขียนแค่จะจบแล้วนะเขียนได้2บท3บทอะไรต่างๆนะแต่คือถามว่าเฮ้ยมันใช่ไหม เราต้องถามก่อนว่าเฮ้ยมันใช่ไหมมันตรงตามวัตถุประสงค์ไหมมันมีคุณภาพตรงนั้นไหมนะครับตามนั้นท่านั้น ผมก็เลยทิ้งนะฮะ ไอ้70กว่าหน้านี่มันไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนกับ50หน้าแรกนะ ไม่ฮะที่เขียนครั้งแรกนะก็คือเขียนไม่เหมือนเดิมเลย นะครับ พอหลังจากนั้นผมก็ทิ้งอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เขียนใหม่หมดนะฮะ แล้วก็ไปสอบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งเหมือนกัน แล้วก็เขียนใหม่หมดนะครับเหลือไว้แต่พวก reference นะครับก็คือในส่วนที่เป็น reference หมายถึงว่าส่วนที่แบบ quotation มานะครับเอาคำมาซึ่งมันไม่เยอะเนี่ยก็ตรงนั้นคือเก็บไว้ได้ที่เป็นหลักฐานเพราะยังไงมันก็ต้องเป็นหลักฐานแต่คือเนื้อหาอะไรต่างๆเขียนใหม่หมดเลยนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ผมได้ทำมาฉะนั้นอยากจะบอกนะครับว่านี่การจะประสบความสำเร็จในการเขียนเนี่ย มันเอาเร็วไม่ได้นะครับเราจะวัดจากจำนวนคำเฮ้ยมันใกล้แล้วนะจำนวนตอนที่เราแบบจะจบมันใกล้แล้วนะเนี่ยที่มันแบบเฮ้ยจะลงเป็นเล่มได้แล้วนะอันนั้นนั่นคือไม่ใช่นะครับ ผมอยากบอกเลย fast not enough นะความเร็วนั่นแหละความเร็วในการที่จะ เราเขียนเราพิมพ์อะไรต่างๆมันไม่พอนะครับเราเหมือนว่าเฮ้ยเรามีเป้าว่ามันต้องได้แบบแสนคำเฮ้ยมันใกล้เข้าเป้าไปแล้วแต่คือไม่ใช่นะฮะคุณต้องดูว่ามันเป็นส่วนของ20หรือเป็นส่วนของ80แต่คือพิมพ์มาบางทีแบบเฮ้ยไอ้ 100% มันเป็นส่วนของ80นะครับ อาจจะแบบอ่ะ 90% 80% อ่ะเป็นส่วนของ80นะจริงๆเราต้องกลั่นกรองนะกลั่นกรองออกมาว่าเฮ้ยไอสิ่งที่สำคัญมันคืออะไรสมัยก่อนนะครับ มีแต่เว็บ dek d นะฮะมีแต่เว็บ dek d แล้วก็การที่จะเขาเรียกว่าอะไรการที่หารายได้เนี่ยมันต้อง ส่งสำนักพิมพ์เท่านั้นนะครับยากมากนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยคนเขียนน้อยมากนะครับนะฮะ ก็ไอเขียนนะน้อยน้อยก็อย่างหนึ่งแล้วครับ เขียนให้จบเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะจบน้อยมากนะครับ แล้วก็ใครเขียนจบเนี่ย แทบจะ 100% เลยนะครับที่สำนักพิมพ์ก็จะติดต่อมานะแทบจะ 100% เลย แล้วก็เขาก็ต้องไปแก้ไขอะไรอีกจนกว่าจะได้คุณภาพ ในระดับที่เขาจะพิมพ์ได้นะฮะ ก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับแต่คือว่าได้พิมพ์แน่นอนนะได้พิมพ์แน่นอนแต่สมัยเนี้ยมันไม่พอนะครับ ในความเร็วนั้นไม่พอแล้วผมอ่ะได้ทดสอบแล้ว นะผมได้ทดสอบแล้วว่าเฮ้ย มันไม่ได้ ความเร็วอ่ะการเขียนจบอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้นะครับ ผมเขียนเป็นซีรีส์นะ8เล่มอ่ะนะจริงๆจะเอา20เล่มจบด้วยนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่โอเคนะครับหมายความว่าการความเร็วไม่พอหมายความว่า เราเอาแค่ให้เขียนจบอะเอาจำนวนนะพูดง่ายๆเอาจำนวนเข้าว่าเนี่ยให้เขียนจบเล่มไปก่อนไม่เพียงพอครับนะไม่เพียงพอฉะนั้นเพราะว่าในยุคนี้ มันมีคู่แข่งเยอะมากนะฮะไอคนเขียนคนไทยเขียนจบก็เพียบนะครับเยอะแยะมากมายเลยจนแบบดูไม่จบละว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแค่จำนวนเรื่องเราไม่รู้เลยนะแค่แบบลองไป search ดูนะครับ นะไอเรื่องที่จบไม่จบเนี่ยก็คือแบบรวมแล้วแบบเช่นแฟนตาซีเนี่ย search ไป dek d นี่แบบ 80,000แล้วมั้ง80,000เรื่องแล้วมั้ง นะเยอะมากนะครับแล้วก็แนวอื่นอะไรต่างๆแบบ เราดูไม่หมดหรอกครับนะฮะฉะนั้นคนอื่นก็เหมือนกัน กว่าเขาจะหานิยายเราเจอเนี่ยมันยากนะครับมันมีอะไรล่อลวงไปเยอะนะครับไอคนที่ปกสวยก็ล่อลวงไปก่อนนะครับนะฮะไอคนที่ยอดวิวเยอะมันก็ล่อลวงไปก่อนนะครับนะฮะไอเราที่แบบเริ่มต้นใหม่เนี่ยยากนะครับที่เขาจะมาดูนะครับนะฮะฉะนั้น quality นะครับสำคัญนะ quality is important นะครับ quality จะเป็นสิ่งสำคัญในยุคนี้นะครับที่มันมีหลายเว็บนะครับแล้วแต่ละเว็บนี่ก็คู่แข่งเยอะเหลือเกินนะฉะนั้น quality เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างนะครับนะจากคนอื่นๆนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเลยต้องมากลับมานะทบทวนเรานะครับว่าเฮ้ยเราต้องมาแก้ไขดังนั้นในสิ่งที่เราบอกเฮ้ย เราจะเน้นจำนวนเน้นให้จบนะฮะโดยที่เราไม่ได้แก้ไขเลยหรือว่าโดยที่เราไม่ได้สนใจเลยแบบวิธีการนะเขียนว่าจะเป็นยังไงนะทักแล้วนะมีคนแบบเฮ้ยสมมติมีคนทักมา เฮ้ยนี้ไม่โอเคนะโอเคคือเราไปแก้ให้ตรงจุดนั้นไม่ได้นะฮะเราจะต้องไปแก้ที่วิธีการนะครับวิธีการนะ method นะครับ is the key of successful นะครับ คือวิธีการเนี่ยจะเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับในการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าในการผลิตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผลิตออกมาเนี่ยของมันไม่มีตำหนิเนี่ย มันก็ใช้ได้เลยนะนึกออกป่ะถือว่ามีตำหนินิดนิดหน่อยหน่อยก็มันก็แก้ไขได้นะครับนะฮะหรืออาจจะลดราคานิดหน่อยก็คือใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า ผลิตออกมาเนี่ย คือของมันแบบโครงสร้างอะไรก็ไม่ได้นั่นโน่นนี่คือคุณจะมาปรับแต่งอะไรนะครับเป็นแบบ เมคอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าคุณอาจจะแบบเฮ้ย ทำไงดีวะ product มันไม่ดีเลย ทำกล่องให้สวยๆสมมติคุณทำกล่องให้สวยแล้วทำปกสวยๆอย่างเดียวเนี่ย ถามว่าได้ไหมได้นะครับแล้วก็ first impression นะคลิกเข้าไปปุ๊บ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้วะข้างใน starting no อะไรต่างๆนะครับแต่คือสำหรับถ้าเกิดเด็กนะฮะเด็กถ้าเกิดเข้ามาอ่านในลักษณะเนี้ย เขาก็จะรับได้นะครับมันก็เขาก็จะซื้อได้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือปกสวยเป็นหลักนะครับในเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะตักติ้งโหน่งนิดนึงนะฮะ ไม่สมเหตุสมผลเลยแบบ plot holes เพียบเลยนะครับรูรั่วของพล็อตนี่เพียบเลยฮะรั่วหมดเลยนะครับแต่คือเด็กก็อ่านได้นะครับเพราะว่าเด็กจะไม่คิดอะไรมากนะครับนะมันไม่สมเหตุสมผลก็ดูได้เหมือนดูการ์ตูนเลยต่างๆเนี่ยบางที อะไรที่มันดูแบบไม่สมเหตุสมผลนะอย่างเช่นแบบขบวนการ5สีเนี่ยที่เราดูกันตั้งแต่เด็กอ่ะ เนี่ยไอตัวร้ายมาโผล่มากระโดดยักยิกยัก นะฮะก็เตะพวกผ้าพวกผ้าหัวหน้ามันก็ออกมาพอสู้สู้สู้ไปสู้สู้ไม่ได้นะครับนะไอปีศาจมันก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ ทีนี้ถ้าตอนช่วงแรกเนี่ยไอกระบวนการ5สีมันเพิ่งมารวมตัวเนี่ย มันก็จะใช้ปืนใหญ่นะฮะยิงนะฮะพอตอนหลังเนี่ยนะอะไรสักอย่างนะครับมันก็มีหุ่นยนต์นะครับห้าแบบเป็นยานเป็นอะไรนะครับเป็นรถเป็นอะไรนะครับแล้วก็ไอสิ่งเหล่านี้มันก็มาประกอบร่างกายเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ รวมกำลังกันแล้วก็ไปสู้ กับสัตว์ประหลาดที่มันตัวใหญ่นะครับนะก็ถามว่า เนี่ยมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับมันก็เป็น pattern ลักษณะเนี้ยมาตลอดนะครับเพราะเด็กก็จะดูไม่คิดอะไรมากแต่คือถ้าเราคิด โอ้ยเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยนะมันสู้กับ สัตว์ประหลาดเนี่ยนะ ญี่ปุ่นมันเลยแบบแผ่นดินไหวบ่อยใช่ไหมฮะตุ้ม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 เนี่ยแล้วที่ไอ้เกิดสึนามิเนี่ยก็คือแบบเอ้ยอุลตร้าแมนมันโยนสัตว์ประหลาดลงไปนะครับ ลงในทะเลอ่ะเอางี้สึนามิเกิดขึ้นจากอุลตร้าแมนนี่หว่าอะไรต่างๆนะครับ คือมันคิดไปได้อ่ะเนอะป่ะคือถ้าเกิดจะคิดนะในลักษณะของความเป็นจริงเนี่ยมันก็คิดไปได้นะครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยจริงๆอุลตร้าแมนก็เฉลยนะครับ ว่าเขาไม่ใช่คนดีนะครับตอนบินเข้าไปก็ชั่ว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 นะฮะ อะไรต่างๆเนี่ยแต่คือว่าเด็กเนี่ย plot hole อะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็จะไม่ได้มองข้ามไปนะครับมันก็จะเอ้ยดูมียอดวิวดูมียอดขายอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆก็พอแบบ ได้แล้วแต่คือจริงๆแล้วเนี่ย มันได้แค่กลุ่มเล็กๆนะฮะคือการที่คุณจะไปสู่ระดับสากลเนี่ยหรือไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณต้องปรับวิธีการนะฮะคุณต้องปรับวิธีการของคุณเนี่ยให้มันโอเคฉะนั้นลองดูนะครับนะฮะเราต้องกล้าที่จะลบนะฮะกล้าที่จะลบกล้าที่จะตัดนะฮะในสิ่งที่มันไม่ใช่ในนิยายเราออกไปนะครับนะฮะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับด้วยกฎพาเรโต้นะครับ 20-80